น่าจะปลาช่อนตัวโตน่าดูครับ เสียดายครับเนี่ยไม้หักหมดเลยครับเนี่ย ครับสวัสดีครับกับสวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับกล่าวสวัสดีผ่านทางช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันนะครับวันนี้มาพบกับผมกับการตกปลาแบบหน้าดินนะครับก็วันนี้ลมแรงครับลมแรงปลา เดี๋ยวมาลองลุ้นกันว่าปลาจะกินหรือไม่นะครับลมแรงๆแบบนี้นะครับก็วันนี้เข้าหมายสายหน่อยนะครับเข้าหมายอยู่ ใกล้เที่ยงแล้วครับเข้าหมายครับก็เข้าหมายสายหน่อยพอดีติดธุระทำส่งแพ็คอาหารส่งลูกค้าอยู่นะครับก็เดี๋ยว ชมคลิปในวันนี้ก็ รอลุ้นรอชมว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหรือไม่นะครับจะได้เยอะแรงๆกันหรือเปล่าจะมีตัวโตไหมท่านผู้ชมได้ดูกันหรือไม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยครับกับช่อง YouTube ป้อมคนหลังคันนะครับฝากด้วยนะครับก็วันนี้มาลองลุ้นกัน ลมแรงๆครับควันเยอะๆอย่างเงี้ยที่จังหวัดเชียงรายควันเยอะครับ ควันเยอะๆแบบเนี้ยลมแรงๆอากาศร้อนๆเนี่ยปลาจะกินหรือไม่นะครับโปรดติดตามชมด้วยนะครับ เหยื่อตกปลา The Big Fish ครับสูตรหน้าดินครับโอ้ ชมผลงานกันครับ นี่ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน นี่ครับเหยื่อตกปลา The Big Fish นะครับเต็มปากเต็มคำครับ สูตรหน้าดินครับก็เป็นปลากดนะครับปลากดโอ้โหปลากดเหลียงไซส์โตเลยจัมโบ้เลยครับตัวนี้ครับ ตัวประมาณนู่นแล้วครับ 7-8 ขีดนู่นนะครับ โอ้โตน่าดูครับเนี่ย กินเหยื่อตกปลา The Big Fish ครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยทำไปได้ครับ <laughs> The Big Fish สูตร2นะครับเนี่ยตัวโตเลยเนี่ยไซส์สวยเลยเนี่ย จัมโบ้โอ้โหไม่เคยเห็นปลากดโตๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ย เหยื่อตกปลา The Big Fish นะครับทำไปได้ ปลากดนะครับ ยอดสุดยอด เอาละครับก็ลงเหยื่อทิ้งไว้ตรงนู้นก็มาหาปักเบ็ดกันครับมีนี่อีกหนึ่งหลังนะครับที่ผมปักไว้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะ ได้ปลาช่อนหรือไม่นะครับมาปักเบ็ดครับ นี่ อีกหนึ่งวิธีครับ กับบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำ นี่ผมเตรียมเอาลูกปลาวันนี้เอาลูกปลามาเป็นเหยื่อนะครับนี่ เป็นลูกปลาหมอครับมาทำเหยื่อวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับ นะครับมาหาปักเบ็ดกันครับ น่าจะมีลุ้นครับวันนี้ โหดร้ายครับทารุณกรรมสัตว์ ปลาใบปลาใบ <laughs> นึกว่าหนักอะไรครับนึกว่าเต่ากินครับที่แท้ใบไม้ อาหารยังเหลืออยู่เลย กำลังคว้างนะครับเนี่ย เพิ่งลงเหยื่อครับท่านผู้ชมครับ มันน่าจะรอชาร์จแล้วครับ ปลาอะไรครับ อะไรครับเนี่ย ไปแล้ว ไปซ้ายแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ กล้องอยู่ไกลนิดนึงครับ ต้อง เอา เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับไอ้ส้งไซส์สวยนะครับ วันนี้ครับ นี่เพิ่งทิ้งเหยื่อนะครับ ก็กินเลยครับ สวยงามครับไอ้ส้งครับ ไซส์ยิ่งเล็กยิ่งแรงครับไอ้ส้งอ่ะ ไซส์สวยครับตัวนี้ครับ เพิ่งโยนเหยื่อได้3ไม้ก็ ซัดแล้วครับ สุดยอดครับ เพิ่งมาตอนเที่ยงนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับเพิ่งทิ้งได้3ไม้ก็ ซัดเสร็จแล้วครับไอ้ส้งครับไซส์อยู่ประมาณ7กิโล แรงน่าดูครับไซส์7โลครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้กันนะครับ หลังนี้ เอา หลังนี้ ไม่อยู่แล้วปลาเอาไปแดกแล้ว หลุดครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เอาไปเกี่ยวกับถุงยางนะครับ ทำให้หลุดไปได้ ดูคันนี้ครับ คันงอเลยครับเนี่ย หลุดครับ น่าจะใหญ่น่าดู หลุดไปละคันเบ็ดผมงอมาเลยนะครับ น่าจะตัวโตน่าดูครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้กันนะครับ โอ้หลังนี้ก็ไม่อยู่แล้วครับ หลังนี้ก็ไม่อยู่แล้วครับ เพิ่งใส่ไว้ตอน ไม่นานครับใส่ไว้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเองครับ เนี่ยหลังเนี้ย โอ้หักครับหลังนี้หักเลยครับ หายแล้วครับ เนี่ยหักนะครับไม้เป็นเสี้ยวหมดเลยเนี่ย หักแล้ว น่าจะปลาช่อนตัวโตน่าดูครับ เสียดายครับเนี่ยไม้หักหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับเป็นปลากระบอกนะครับ นี่ปลากระบอกไซส์เล็กนะครับ รอชมครับ นะครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงช่วงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะยกปลาให้ดูก็วันนี้ก็มาตกเบ็ด แบบหน้าดิน ก็เบ็ดมาทั้งหมด7คันเช่นเคยนะครับวันนี้มีเวลาแค่ครึ่งวันเองครับมาตกครับก็ได้ตัวมาเหมือนกันครับก็ได้ปลา3ตัวครับก็มีเล็กกลางใหญ่ครับมีเล็กกลางใหญ่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ครับมีปลากด มีปลากระบอกและก็มีปลาส้งหรือปลาจีนนะครับก็วันนี้มาตกแบบหน้าดินก็ใช้เหยื่อตกปลา The Big Fish สูตร 2 เช่นเคยนะครับเป็นสูตรเหยื่อตกปลาตัวใหม่นะครับไม่ลองไม่รู้ครับเหยื่อตัวนี้ครับถ้าลองถึงจะรู้ครับว่าดีหรือไม่ดีแค่ไหนก็ อยากได้เหยื่อตัวนี้ก็ติดต่อทาง ID Line ผมมานะครับ 0966963120 นะครับเดี๋ยวผมจะยกปลาให้ดูวันนี้เบ็ดมาหมด 7,000 เช่นเคยเป็นระยะ 10 ฟุต โยนแบบตีแบบหน้าดินนะครับก็ใช้ตะขอเบอร์789นะครับเรียงใช้กันครับก็เดี๋ยวไปดูปลาที่ผมได้ในวันนี้ ก็เยอะไกลหน่อยครับวันนี้เยอะไกลหน่อยเพราะว่าลืมเอาที่สวิงตักปลามาก็เอาปลาไปเยอะตรงที่ตื้นๆหน่อยเอาปลาขึ้นที่ตื้นๆหน่อยครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกปลาให้ดูกันนะครับ นี่ผลงานวันนี้นะครับ ผลงานวันนี้ ก็มีปลาส้ง1ตัวนะครับไซส์อยู่ประมาณ7นะครับ ลื่นไหมเนี่ยลื่นไหมเนี่ย เนี่ยครับปลาส้ง1ตัวครับไซส์อยู่ประมาณ7ไซส์ประมาณ7โลนะครับปลาส้งตัวนี้นะครับ แล้วก็ปลาที่ได้อีกในวันนี้ก็เป็นปลากดนะครับ นี่ปลากดและปลากระบอกนะครับปลากดไซส์จัมโบ้เลยครับ เนี่ยปลากดไซส์จัมโบ้เพิ่งเคยได้ครับ Big Fish สูตร2ครับกินเหมือนคำครับปลากดครับตามมากินจนได้ครับ ก็ถือว่าเหยื่อตัวนี้โอเคนะครับสอบผ่านนะครับกินทุกปลาเหมือนกันนะครับก็ หมายนี้ผมจะมาตก อยู่ตลอดเพราะอยู่ใกล้บ้านมากที่สุดนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับกับช่อง YouTube ป้อมคนหลังคันนะครับก็วันนี้ ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนเมื่อกี้ไปใส่เบ็ดเขาเรียกว่าเบ็ดกอง หรือเบ็ดปักนะครับที่ชาวบ้านผม ใส่ปลาช่อน เอาหัก1คันเอาหลุดเอาขาดอีก ไม่ได้ตัวครับเพราะว่าน่าจะไซส์โตน่าดูครับเดี๋ยววันหลังมาแก้แค้นใหม่ครับปลาช่อนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับกราบสวัสดีครับ